Nai phon ดูเลย สวัสดีครับ หลังสงกรานต์นะครับ ใช้สตังค์หมดแล้ว มาปั๊มเงินกันดีกว่านะครับมาปั๊มสตังค์ใหม่นะครับ คลิปนี้ เปิดศักราชใหม่ ปีใหม่ไทยเรานะครับ หลังสงกรานต์ ก็จะนำคลิป เกี่ยวกับเรื่องงานนะครับ สาธารณูปโภค นะครับ ถนนทางด่วนมอเตอร์เวย์รถไฟนำมาเสนอทุกท่านนะครับ ท่านใดที่มีบุตรหลานที่ว่างงานอยู่อยากทำงาน เดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้นะครับ ทางหลวงพิเศษมอเตอร์เวย์ M81 บางใหญ่กาญจนบุรี รับสมัครงานหลายอัตรานะงานนี้ สมัครออนไลน์นะครับ สมัครทางออนไลน์นะครับ โครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง สายบางใหญ่กาญจนบุรี หรือว่ามอเตอร์เวย์ M81 เปิดรับสมัครพนักงานหลายอัตรา คนว่างงานหางานทำรีบสมัครเลยนะครับ เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดด้วยกันนะครับ สมัครทางออนไลน์นะครับวันนี้นะครับ โครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง สายบางใหญ่ กาญจนบุรี มอเตอร์เวย์ M81 เปิดรับสมัครงาน หลายอัตรา คนว่างงานหางานทำรับสมัครงานเลยนะครับ โครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง สายบางใหญ่กาญจนบุรี มีระยะทางรวมประมาณ 96 กิโลเมตร โดยออกแบบให้มีการควบคุมการเข้าออกอย่างสมบูรณ์ มีเริ่มต้นที่จุดตัดทางหลวงพิเศษหมายเลข 9 ด้านตะวันตก กับถนนรัตนาธิเบศร บริเวณทางแยกต่างระดับบางใหญ่อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี และไปบรรจบกับทางหลวงหมายเลข 324 ถนนกาญจนบุรี อำเภอพนมทวน อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดโครงการ ตำแหน่งงานประจำศูนย์ควบคุมบางใหญ่ นะครับ งานที่เขารับสมัครนะครับ ก็มีหัวหน้างานทะเบียนยานพาหนะ เจ้าหน้าที่งานทะเบียน เจ้าหน้าที่งานทะเบียนยานพาหนะ เจ้าหน้าที่งานตรวจจับความเร็ว เจ้าหน้าที่งานควบคุมการจราจร เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการข้อมูล ตำแหน่งงานประจำด่านเก็บค่าผ่านทาง ก็มี หัวหน้างานจัดเก็บรายได้ด่านเก็บค่าผ่านทาง หัวหน้างานกู้ภัย เจ้าหน้าที่ประจำด่านเก็บค่าผ่านทาง เจ้าหน้าที่ประจำด่านชั่งน้ำหนัก ช่องทางการรับสมัครนะครับ ก็สมัครทางออนไลน์นะครับมอเตอร์เวย์ M81 สายบางใหญ่กาญจนบุรีนะครับ Nai phon ก็ขึ้น รายละเอียด การติดต่อรับสมัครงานนะครับอยู่ด้านบนนะครับผม ขึ้นให้ดูพร้อมกับเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรก็มีนะครับรายละเอียดเข้าไปสอบถามตามรายละเอียดที่นายพลขึ้นให้ดูนะครับหรือว่าจะแอดไลน์ หรือว่าจะโทรไป นะครับที่ 1965 ก็ได้นะครับเข้าไปในเว็บไซต์ หรือว่าอีเมลก็ได้นะครับเข้าไปชม เข้าไปสอบถามรายละเอียดในข่าวผมไม่บอกรายละเอียดว่า ตำแหน่งละกี่อัตรานะครับหรือว่าตำแหน่งละกี่คนกี่ท่านนะครับที่นายพลกล่าวมานะครับขอจบคลิปดีๆไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกการรับชมหากท่านมีข้อมูลเพิ่มเติมติชมแนะนำ นายพลดูเลยคอมเมนต์มาพูดคุยกับนายพลได้นะครับ พบกันคลิปหน้าขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีครับ